สวัสดีค่ะนักเรียน สำหรับ EP นี้ให้เป็น EP 1.1 แล้วกันนะคะ คือเป็นเฉลยแบบฝึกหัดที่ 1 เนาะ จะเป็น เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ด้วยกันพร้อมๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ข้อที่ 1 ค่ะ ข้อที่ 1 C2F4Cl2 นะคะจัดเป็นสารประกอบอินทรีย์หรือไม่ เป็นไหมคะ คำตอบก็คือ เป็น นะคะเพราะอะไร เพราะมีคาร์บอนเป็นองค์ประกอบ ก็ไม่ได้อยู่ในข้อยกเว้นใช่ไหมคะ ดังนั้นข้อนี้ก็ ถูกนะคะ ข้อนี้ถูก ไปข้อที่ 2 ค่ะ ข้อที่ 2 เป็นสารประกอบอินทรีย์หรืออนินทรีย์ เราดูแล้วมี C เป็นองค์ประกอบจริงนะคะ แต่มันอยู่ในข้อยกเว้นเพราะมี CN เนาะ ดังนั้นข้อ 2 จึง เป็นสารอนินทรีย์นะคะ กากบาทไปข้อที่ 3 ข้อที่ 3 เป็นสารอินทรีย์นะคะ เพราะว่ามีคาร์บอนเป็นองค์ประกอบ แล้วก็ไม่ได้อยู่ในข้อยกเว้น ข้อที่ 4 ก็เป็นสารประกอบอินทรีย์ค่ะ เพราะมีคาร์บอนเป็นองค์ประกอบไม่ได้อยู่ในข้อยกเว้นด้วย และข้อที่ 5 เห็นไหมคะ ข้อที่ 5 มีคาร์บอนเป็นองค์ประกอบแต่มันอยู่ในข้อยกเว้นค่ะ คือพวกคาร์บอเนตนะคะ CO3 ดังนั้นข้อนี้จึง เป็นสารอนินทรีย์นะคะ ข้อที่ 6 ข้อที่ 6 มีคาร์บอนและไม่ได้อยู่ในข้อยกเว้นดังนั้นเป็นนะคะสารอินทรีย์ ข้อที่ 7 ล่ะคะ ข้อที่ 7 ไม่เป็นเลย ข้อนี้ง่ายมากเพราะไม่มี C ค่ะ ไม่มี C ตั้งแต่แรกเลยเนาะ ข้อที่ 8 ข้อที่ 8 มี C และไม่ได้อยู่ในข้อยกเว้นนะคะ ครูลืมเลื่อนให้นักเรียนดู ข้อที่ 8 นะคะ น่าจะเห็นนะ เดี๋ยวน่าจะเห็นอยู่เนาะ แป๊บหนึ่งนะคะ โอเค ต่อไปข้อที่ 9 นะคะ ข้อที่ 9 มี C แต่อยู่ในข้อยกเว้นดังนั้นจึงเป็นสารอนินทรีย์นะคะ ข้อที่ 10 เป็นสารอินทรีย์ค่ะ มีคาร์บอนเป็นองค์ประกอบและ ไม่ได้อยู่ในข้อยกเว้นด้วย ทีนี้ข้อนี้เนาะมีเพื่อนถามครูในห้องนะคะว่า เอ๊ะ คุณครู มันเป็นข้อยกเว้นหรือเปล่า นี่ไง CO ตรงนี้ กรณี CO นะคะ กรณี CO ที่บอกว่าเป็นข้อยกเว้นก็คือออกไซด์ของคาร์บอนน่ะ มันจะเป็น กรณีที่เป็น CO กับ CO2 ก็คือออกซิเจนที่อยู่ติดกับคาร์บอนเท่านั้น ก็คือจะเป็นคาร์บอนมอนอกไซด์หรือคาร์บอนไดออกไซด์เท่านั้นนะคะ แต่กรณีที่เป็น CO แล้วมีอะตอมอื่นๆ ซ้ายขวาอีกแบบนี้ไม่ใช่ออกไซด์ของคาร์บอนนะคะ ก็คือไม่ได้ถือว่าจัดอยู่ในข้อยกเว้น ดังนั้นกรณีข้อ 10เนี่ยเลยเป็นสารประกอบอินทรีย์ค่ะ ก็คือเป็นเครื่องหมายถูกนะคะ ข้อ 11 ไม่เป็นสารอินทรีย์นะคะ เพราะอะไร เพราะว่า อยู่ในข้อยกเว้นนะคะ เป็นพวกคาร์ไบด์นะ อันนี้แมกนีเซียมคาร์ไบด์ข้อที่ 12 ก็ไม่เป็นสารอินทรีย์ ก็คือเป็นสารอนินทรีย์นั่นเองนะคะ มี CN นะข้อ 13 ข้อนี้ก็มีความคล้ายคลึงกับข้อ 10 นะคะ มี C เป็นองค์ประกอบจริง บางคนบอกมอง CO ไงคะครูเป็นออกไซด์ของคาร์บอนหรือเปล่า นะคะ ไม่ใช่ ดังนั้นข้อนี้จึงไม่ได้อยู่ในข้อยกเว้น ก็เลยเป็นสารอินทรีย์นะคะ ส่วนข้อ 14 อันนี้เป็น CS3 นะคะ ข้อ 14 ก็เป็นสารอินทรีย์นะคะ ข้อ 15 ไม่มี C ตั้งแต่แรกเลย ดังนั้นข้อนี้ก็ไม่ใช่สารอินทรีย์ ก็คือเป็นสารอนินทรีย์นะคะ โอเคค่ะ ก็ครบทั้ง 15 ข้อแล้วนะคะ ทีนี้มีบางห้องที่ครูเพิ่มขึ้นมาให้อีกข้อหนึ่งก็คือ H2O นะคะ ข้อนี้เป็นไหมคะ ข้อนี้เป็นอะไร เป็นสารอนินทรีย์นะคะ เพราะว่าไม่มีคาร์บอนเป็นองค์ประกอบเหมือนกันกับข้อ 15 เลยนะคะ นี่ก็คือแบบฝึกหัด เลยแบบฝึกหัดที่ 1 กันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะขอตัดคลิปนี้ไป นะคะ